ฉันชอบหมาขนเยอะ ฉันชอบหมาโลน ฉันชอบหมาลาย ฉันชอบหมาลายจุด ฉันชอบหมาช้า และหมาเร็ว ฉันชอบหมาสกปรกซกมก และหมาสะอาดสะอ้านดูดี ฉันชอบหมาที่เป็นหมาดี ฉันชอบหมาดื้อเหมือนกัน แต่ว่า ฉันชอบหมาตัวไหนมากที่สุดน่ะเหรอ อืม หมาตัวไหนก็ได้ ที่ไม่วิ่งไล่ฉัน เพราะว่าฉันเป็นอะไร ฉันเป็นแมว วาย